เอาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้
เป็นไงบ้างครับน้าโช ใจเย็นครับน้าโช
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โหเอาจนได้ครับน้าโชแล้วครับ
ใจเย็น
โชเต็ปเราทำงานแล้วครับโอ้โหคันสวยเลยครับเนี่ย
อ๋อมีวิธีวิ่ง
โอ้โห โอ้โหมีฤทธิ์มีฤทธิ์ มีฤทธิ์ครับมีฤทธิ์ โอ้โห มีฤทธิ์ครับ ยังไม่เห็นผมยังไม่เห็นตัวเลยนะเนี่ย โอ้โห
ได้ได้
ใจดีครับพอได้พอได้ ไม่ขี้เหร่เล่นเลยเลย โอ้โหนะโชว์
อย่าหลุดเลย
ครับ
ฮะ
เล่นเลยเด้อ
เอามาช้อนก็ได้
ช้อนได้ไหมครับหรือว่าจะเล่นก่อน เล่นไปก่อนก็ได้ อันนี้ยังไม่ใช่ไซส์ที่เราตามหาเล่นไปสนุกสนุกไปก็ได้ โชว์เต็ปอีกแล้วครับนี่โอ้โหดูกันวาดลวดลายของเขานะครับ นี่
น่าจะยอมแล้วแหละ พอได้เหมือนกันไซส์
เก๋ครับพาย
เดี๋ยวทำการซ้อนขึ้นมาแล้ว ปุ๊บ เล่นไปก่อนให้เขาเหนื่อยก่อนก็ได้ครับโอ้ยสายดี ตัวนี้ก็อยู่ระดับ6 โล 5 โลได้มั้ง ได้ไหม เขียงกันนะ แหมกินยากกินเย็นอันนี้เหยื่ออะไรครับน้าโชครับ
เสือน้อยครับ
เสือน้อยอีกแล้วเหรอโหโด่งดังจริงเลยเสือน้อยเราเนี่ย โอเค มาแล้วครับ
ได้แล้วครับ
อ๋อ
มาแล้วครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
กว่าจะกินครับ
เป็นไงครับ กว่าจะกิน
ตามมานานเหมือนกันครับ
ตามมานานหลายไม้เลยแหละ
หลายไม้ครับ
เคี้ยวมาก
โอ้ยไม่สวยฮะ
ได้ดีใช้ได้นะใช้ได้
อ๋อนี่ติดมุมปากครับ
มุมปากเลยเหรอ
โอเคครับเหนียว ก็ เสือน้อยครับใครยังไม่มี
หาซื้อกันมาซะ
CD9
CD9 ไฟไทเกอร์อีกแล้ว
ครับผมนับหนึ่งครับ
นับหนึ่งแล้วครับ
พี่เอ Navigator เขาไป2ตัวแล้วครับนาเว็บนะนาเว็บ
นาเว็บไป2ตัวแล้ว
อันนี้ผมก็ตามหลังมาไม่เป็นไรครับ
เป็นไงครับ
แต่ตัวนี้สวยครับ
ไซส์ดีไซส์ดี
ประมาณ5 โล 4-5 โลได้ไหมครับตัวนี้
นี่ครับ
โอ้ย น่าจะอยู่คู่นะครับเดี๋ยวจะลองดูว่า
ว่าจะได้กี่ตัวไหม
แต่ว่า คอกใหม่น่าจะมาอีกแล้วนะ
โอเคครับเดี๋ยวทำการปลดครับ
อ้าวเดี๋ยวทำการ ปลด สวัสดีครับน้าโช
ครับผม โอ้ยตัวแรกครับก็
ของวันนี้
จะทำการปล่อยแล้ว
อันนี้ตัวเมียตัวผู้นะโช
น่าจะเป็นตัวเมียฮะดูดิฮะแถบมันท้องตรงนี้มันดำ
ดำๆเลยนะ
ถ้าเป็นตัวผู้มันจะขาวหมดเลยแถบนี้ แล้วแต่คนนะครับแต่ที่ดูว่าน่าจะเป็นตัวเมีย ครับตัวไซส์เนี่ยฮะ5 โลกว่าๆก็น่าจะได้นะฮะตัว
อันนี้ครับคนดูก็เหมือน 6-7 โลแต่ผมดูแล้วประมาณ 5-6 โล
โอ้เราไม่เมคกิโลอยู่แล้ว
เราไม่เมคโลครับเอาความเป็นจริง
ครับ โอเค ลูกอยู่ไหนครับ
นี่ใกล้ๆ
ด้านหลังก็ปล่อยอันนี้ไงข้างหลังนี่ไงปล่อย
นะครับเมื่อกี้ก็พักมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ก็เป็นเกมกีฬาครับ
ตกปลาเป็นเกมกีฬาครับ
เกมกีฬาครับ
สนุกสนาน
ครับ ก็ตามธรรมเนียมครับเลดฮอก ก็ ปล่อยปลานะครับการปล่อยปลาก็อย่างนี้ฮะพอพักเสร็จก็ สักครู่ ลูกอยู่ตรงนู้นใช่ไหมฮะ ไปฮะ
ไป
ว้าว
ค่อยๆทำครับโอเคไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
เหลือไปแล้ว
เลื้อยไปแล้วครับ
อย่างนี้ไม่มีจมน้ำตายครับเพราะเราพักแล้ว
โอ้โห
ก็พบกันที่ Facebook ตกปลาล่าสัตว์ใหญ่ครับ
โอเคครับ บรรยากาศ
เนี่ยไอ้คอก
อ่า
มันขึ้นอยู่อ่ะ
ยังขึ้นอยู่
นั่นน่ะเราตีได้ตวงแล้วก็พอละปล่อยไว้ไปเลี้ยงลูกอีกตวง เป็นไงนะโชว์โอ้โหเหยื่อเกือบบนกล่องเลยมั้งเนี่ย โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ